เลย แต่เราไม่ได้ส้มหน้าไอ้โคนมันหรอกนะมันบอกว่าให้มันมีจมูกหายใจเออเราก็เชื่อเขา
อ๋อ อันนี้ อันนี้มันเป็นอย่างนี้ไง
เพราะเขา
คือมันเป็นโขอยู่แล้วใช่ไหม
ก็เข้าใจ
แล้วเอาทุเรียนอ่ะมาตั้งเฉยๆไม่ต้องขุดไม่ต้องขุด
เราขุดหลุมหน่อยนึง เฮ้ยนี่มันบอกว่าให้ขุดหน่อยนึงยาย
ฮะ ไม่
มันไปปลูกมา มันไปปลูกมาบอกเออของมันรัดแล้ว
ล่ะ
เราก็เชื่อเขาไง
เอออันนี้ผมไม่ผมตั้งไว้เฉย
อืมไม่เขาใส่นี่ดินสูงขนาดนี้เนี่ยทุ่งมันยาวขนาดนี้เลยเฮีย
พอตั้งไว้ มันต้องถ่ายอย่างเงี้ยมันก็อย่างเงี้ย
ก็เข้าใจ
เออแต่ตรงเนี้ยมันกบมันลึกอยู่แล้วในตรงโคนเนี่ย
อืม เพราะว่าไอ้สามสี่ลุ่มที่เราไปปลูกนี่นะนี่เนี่ยมันใส่ทุ่งยาวขนาดนี้เลย
เนี่ย ตัด
เราก็ขุดไปครึ่งหนึ่งไม่รากมันอยู่สุดแล้วเออรากมันอยู่สุดแล้วใช่ปะ
อ่า อ่า
แล้วเราก็เอาทางงานขุดลุ่มลงไปลึกประมาณน้อยเดียวเนี่ยลึกไม่ถึงแค่นี้เราก็ลงไปแล้วมันก็ขึ้นมา
เออเออ อืม
เราก็ซุ่มซุ่มซุ่มให้มัน
เออ อ่า
เออ นั่นแหละ
เพราะถ้ามันอย่างเงี้ย
โอ้ย
ไอ้นี้ผมเออไม่ต้องขึงกลางแดดแล้ว
อันนี้งี้ปลูกมากี่วันแล้ว
2 เดือนกว่าแล้ว
นั่นน่ะเห็นไหม
เออ
นี่ต้องเดือนฟ้าแล้วไงเพิ่งจะปลูกต้นอ้วนแล้วเออ 120เดี๋ยวลุง
เออใช่ไง ใช่
เดี๋ยวไงเดี๋ยวยังไงอย่าเอาไปใส่โรยข้างบนให้มันไอ้ปุ๋ยชีวภาพอะไรของงี้น่ะนะ
อ่าอ่า มันผมอยากจะให้แบบโรยเข้าไป ใกล้ๆโคนมัน
ก็
เออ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 
ได้เฮีย ก็เนี่ยเดี๋ยวเราไปโรยอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมเออก็ได้ไง
เออเออได้ได้ คือว่าถ้าผสมถ้าผสมด้วยยิ่งดีใหญ่
แต่ไง เราปลูกไปแล้วสิ
เออ อ๋อปลูกเอาโรยได้โรยได้เออ
และทีนี้
โรยห่างๆหน่อย
ก็เออใช่เป็นโคตรเนาะ
อ่าเนี่ย
โรยห่างๆอย่างนี้ไง
นี่เอออ่าอ่า
โรยอย่างเงี้ยเลย
อ่า
ได้แล้วก็ไงเอาหญ้าปิดตรงโคนๆนี่ไว้เนี่ยปิดข้างๆเนี่ย
เพราะว่า เออเออ เออเพราะว่าไอสารปรับปรุงดินเนี่ย
อ่ะ
มันมีป้องกันกำจัดโรคโคนเน่าอยู่แล้วเออแล้วโรคฟูซิเลียมโรคท็อปโฟล่า
ก็ใช่ไง เออเออ เออเออ
เราใส่สารกำจัดโรคพืชไปอยู่แล้วไงเออ
เออเพราะเราทุนน้อยเราก็ค่อยๆทำไป
เออเออใช่ถ้าไปซื้อแบบ ตะลิยี่ห้อมานะลงทุนอีก3-4 พันอ่ะ
ไม่เอาว่าท่านที่ผัดไม่คือนี่ทุนเขาง่ายเองค่าแรงเขาง่ายเข้าใจป่ะ
เออมันอ่ะ เออแต่ เออเออ แต่ว่าทางล่างเนี่ยเราทำให้อยู่แล้ว
ก็ใช่
ไอ้ทางเนี้ยมันก็ต้องไอ้
แต่ต้นมันนี่ต้นสมบูรณ์เนี่ยต้นสมบูรณ์แล้วอืมอืมอืม
เพลี้ยไฟ อ่าอ่าเพลี้ยไฟ เออเนี่ยจะก็มีเพลี้ยไฟมีอะไรเราก็ต้องฉีดไป
เออเราก็ต้องมั่นดูเนาะเราต้องมั่นดูแต่ทีนี้ว่า
อ่า เจ็ดวัน
เออหนูปลูกของหนูเองหนูลงทุนของหนูเองเข้าใจป่ะที่ของลูกเขย
อ๋อ อ๋อ
เราก็ทำปลูกไว้ให้ลูกให้หลานแหละ
ไอ้นู้นไอ้นู้นปลูกสี่ต้นเลยกำลังไปดูดิอ่ะเนี่ยสี่สี่ต้นเลย
โอ้เนี่ยสี่ต้นเลย
เออ
โอ้เฮียแล้วฝรั่งมันไม่โปกกันเหรอ
อืม เฮ้ยไม่เป๊ะ
กิ่งมันอะโอ้หลังกิ่งมันต้นมันใหญ่อะเฮีย
อืม เนี่ยไอ้เนี่ยเป็นไงเนี่ยอ่ะดูดิ
โอ้ยแบบกำลังสวยเลยใช่
เนี่ยดูดูใช่ไงอ่ะ เนี่ยอ่ะ
เนี่ยไหมเดี๋ยว
นี่ก็ใส่สารฝันปรับปรุงดินทั้งหมดเลย
เออก็พอดีหนูไปถามไอ้คนที่ซื้อบอกยายขุดหลุมไปไม่ต้องลึกหรอกพึงนี้แหละเออเราก็ขุดไปอย่างมันว่าน่ะแต่ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ
เออเออ เออ เออ เออไม่ต้องลึก
เออแต่เราก็ซุ่มซุ่มขึ้นมาให้มันน่ะแล้วอีทีแรกเลยมันก็สูงขึ้นมาพึงนี้เนาะมันใส่ทุ่งยาวอ่ะใส่ทุ่งยาวเออเราก็ขุดหลุมลงไปนิดนึงมันก็สูงขึ้นมา
อ่า อืม อ๋อ อ๋อ
แต่ตอนเราเปิดหน้ามันไว้เนี่ยเปิดหน้าตรงนี้ไว้เขาบอกว่ายายเปิดไว้นะให้เขามีจมูกหายใจเขาว่างี้เออ
อืม อืม เออเออเออ
เราก็เชื่อมัน
ผมไปแค่นี้เนี่ย
เออแล้วทีนี้มันบอกว่ายายเนี่ยผมไปปลูกมาแล้วเขาว่าเนี่ยผมไปปลูกให้พี่ผมมาเนี่ย
ไปเซนสองเซน
ขึ้นเลยเขาบอกกำลังงามแล้วว่างี้เออใช่
อืมอืม ก็ใช่นะเนี่ยอย่างเงี้ยถูกแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ เออ
เออ
ไงก็นึกถึงนี่แหละปลูกไปก็นึกถึงนางนี่แหละเขาปลูกอย่างนี้อย่างนี้เว้ยเราก็ซื้อตามเขาแต่เนี่ยเดี๋ยวจะซื้อหินตะเที่ยวนี่วันนี้
อืม เออ เออ
ไอ้นี่มาแล้วเออเดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่แล้ว
ไอ้นู้นก็กำลังแตกยอด
อะไร แต่ทีนี้ว่าที่บ้านอะนะมันก็คือสปริงเกอร์ห่างอย่างนี้ยังงูนใช่ปะไงก็ปลูกพึงเนี้ยแต่น้ำมันถึงกัน
นู่นยอดอยู่กำลังยอด อันนี้ยังไง เออ อืม
แต่ว่าบางทีนี่ฝนตกแล้วเนอะเออตกมา
ทีนี้ผมทุกวันเนี่ย
เราไม่ได้พรมเพราะเมื่อคืนวานฝนตกหนักมากเลย
มันเห็นแล้วมันไปทางงู้นแล้วฝนอ่ะ
โอ้ ยหนักเม็ดเม็ดเลยเออแล้วทีนี้ก็ดูที่ดูมาเขาก็บอกว่าแต่ว่ามันแฉะมากไม่ดีมันชอบความชื้น
เออ เออ เออ
เออ
เออใช่มันแฉะมากไม่ดี
เออแฉะมากไม่ดี
เออ
แต่เราก็ปลูกห่างเนี่ยก๊อกอยู่อย่างนี้เราก็ปลูกห่างทางนู้นแหละมันก็โอเคอยู่อะนะ
เออก็ลองเอาแต่ผมจะชอบเอาใกล้ๆเลยแต่ผมเมา
เออ
เออแต่ผมเมา2 นาที
โอ
สามนาทีติดเออ
้ เข้าใจเข้าใจคือเอาน้อย
เออเอาน้อยเออใช่
แต่ที่ดูในโทรศัพท์ที่เขาบอกมาเขาบอกว่าเหมือนเรากินน้ำทุกวันอะ
เออ
อ่าเหมือนกินน้ำทุกวัน
ใช่ไง ให้ถ้าลดก็ลดตอนเช้า
เออ
2 โมง3 โมงเพราะมันจะได้สู้แดด
เออ เออเออวันนั้นข้าก็ไป
เออจะไปลดตอนเย็น
หนูก็เลยเอาไม้ตั้งแบบนี้แหละเอาไม้ตั้งแบบนี้แหละแล้วก็เอาไอ้ยอดกล้วยอะที่เขาตัดกล้วยไปแล้วเอายอดกล้วยมาบังลมให้มันหน่อยแต่
มันไม่มีผลเนี่ย เออ ใช่ไง อืม
บังแดดให้มันหน่อยแดดแก้มากเมื่อ2 วันก่อนเราก็กลัวมันจะตาย
อืมแล้วไอ้นี่ ถ้าธรรมชาติมันรัดแล้วนะ มันสู้แดดโอ้โหสู้แดด
ใช่ใช่ใช่ อ่ะอันนี้โอคือโอเคแล้ว
ใบเนี่ยมองมานี่ใบเงาแวบเลย
อืมนี่
สะท้อนแดดเลยเนี่ย
นี่มันสู้แดดแล้วเนี่ย
อ่ามันสู้แดดแล้วผมไม่กลัวเลยเนี่ย
ใช่ใช่อืมอืมอันเนี้ยโอเคแล้วเฮีย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีดยาแล้ว
พวกนี้ฉีดยาแล้วเห็นไหม
เออยามันมีหลายตัวไงมัน
เออน่ะ แต่
เตรียมไว้สามสี่ตัว
หินอันนี้คือมันความเย็นฉันว่านะ
เอามันอยู่ชั้นหินตัวนี้มันชั้นน้ำ
ก็ใช่ไง
ชั้นลึกชั้นน้ำเลยเนี่ยเนี่ยมันอุ้มน้ำ
เออ แล้วนี่ไปซื้อที่ไหนหินอย่างเงี้ย
ไม่รู้เขาเอามาถมตรงนี้
แต่ข้างข้างบ้านทางนี้มีวันนั้นเราถามมันมันบอกว่าแมคโครจ้างเข็นมันบอกต้องไปถามแกแมคโครเองหนูก็เลยไม่ได้ถามว่าตังค์ฉันยังไม่มีฉันลงทุนเองงวดนี้ฉันลงทุนเองก็แล้วแต่ว่าเราค่อยๆขยับ